เตือนเอ่อเขาเรียกว่าย้ำเตือนแล้วกันเนาะ
อืม ครับผม
สำหรับในช่วงนี้เนี่ยกรมอนามัยก็ออกมาเตือนนะคะ บอกว่าเตรียมพร้อมรับมือกับอากาศร้อนกันหน่อยค่ะ ป้องกันสุขภาพจากความร้อนโดยเฉพาะที่จังหวัดภูเก็ต
ครับ
เพราะว่าพออากาศร้อนๆเนี่ยคนก็อยากไปทะเล
อืม ครับ
แต่ทีนี้ทำไมเขาถึงบอกว่าที่จังหวัดภูเก็ตล่ะ เพราะว่ามีดัชนีความร้อนเนี่ยอยู่ในระดับที่อันตรายมาก คือเป็นสีแดง
ครับ
ก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ
มันมีกี่สีครับพี่กบ
มันน่าจะมีเดี๋ยวนะ
สีส้มด้วย
สีส้ม
ครับ
สีแดง สีเขียวใช่ไหม
อา ครับ
อืมสีเหลืองมีไหมสีส้มเนี่ยก็ถือว่าระดับอันตรายถึง สามสิบห้า
ครับ
จังหวัดนะคะ เดี๋ยวเรามาไล่กันเลยดีกว่านะคะ ในเดือนเมษายนนี้เนี่ยสภาพอากาศของไทยเนี่ยแน่นอนร้อนนะคะ ร้อนแล้วก็ภูเก็ตเนี่ยอันตรายมากคือสีแดง
อือฮึ ครับ
ดัชนีความร้อนเนี่ยอยู่ในระดับอันตรายสีส้ม สามสิบห้า จังหวัดค่ะของประเทศไทยนะ
โอ้โฮ ครับ
ซึ่งก็แน่นอนส่งผลกระทบต่อสุขภาพเราแน่นอนค่ะ แล้วก็ทำให้อาจจะมีบางคนอาจจะเจ็บป่วยด้วยความร้อนฮีทสโตรกบ้างเอ่ยนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็ทำให้เสียชีวิตได้ ทีนี้กรมอนามัยก็เลยแนะนำวิธีการที่จะต้องดูแลตัวเองป้องกันอันตรายจากความร้อนค่ะหนึ่งก็คือการดื่มน้ำ
อื้อฮือ
อุณหภูมิปกตินี่แหละค่ะ ดื่มน้ำทันที งดดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าของมึนเมานะคะ
ครับ
แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยไม่ต้องรอให้กระหายน้ำหรือว่าสังเกตสีปัสสาวะด้วยนะคะ
อืม
ถ้าเกิดว่ามีสีเข้มแสดงว่าร่างกายขาดน้ำแล้วให้ดื่มทันทีค่ะ
ครับ ครับผม
แล้วก็งดแอลกอฮอล์ของมึนเมาเครื่องดื่มที่มีปริมาณน้ำตาลสูง อย่างเช่นพวกน้ำหวานต่างๆน้ำอัดลมแบบนี้ก็ต้องเลี่ยงนะคะ
อือฮึ อ้อ
อาหารรสจัดรสเค็มจัดเปรี้ยวจัดหวานจัดเผ็ดจัดนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าสังเกตอาการเนี่ยไม่ค่อยดีและอาการผิดปกติรีบไปหาหมอค่ะ รีบไปโรงพยาบาลทันที ส่วนใครที่ทำงานกลางแจ้ง หรือว่าออกกำลังกายกลางแจ้งเนี่ยก็ควรอยู่รวมกลุ่มกัน เผื่อว่าเกิดกระทันหันฮีทสโตรกกระทันหัน
อืม
หรือว่าเจ็บป่วยขึ้นมาจะได้ช่วยกันได้นะคะ
ครับ
อ่ะฝากด้วยนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพแบบนี้สามารถโทรสายด่วนกรมอนามัยได้นะคะ
อือฮึ
หนึ่งสี่เจ็ดแปดค่ะหรือว่ากรมควบคุมโรคหนึ่งสี่สองสองโทรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ
อันนี้ก็เป็นมาตรการหรือเป็นเรื่องราวที่สามารถ
ค่ะ อืม
เอามาช่วยเราได้ในช่วงฤดูร้อนที่จะถึงนี้นะครับก็ให้ระวังกันด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ